ตอนนี้เราได้ออกเรือไปแล้ว ตอนนี้คือเรือเรานี่ แล่นไวที่สุดในน่านน้ำนี้แล้ว แล้วก็เรือเพื่อนเราอีกลำหนึ่งเรือลัดเรือพิฆาต ซึ่งอยู่ลำนู้นยิงแม่ง <laughs> ยิงเพื่อนตัวเองโอเคเราจะไปหาเรือหรือเราไปกับเพื่อนดีวะ เอ้ยเราไปกับเพื่อนดีว่านะ เดี๋ยวดิฟเรือมันดิฟเรือดิฟ ไปเลยความเร็วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะติดตามเรือพิฆาตอีกลำหนึ่งของเพื่อนเราไปแล้วกันนะ เวลามันจะโดนส้นตีนอะไรเราก็เอามาไปเกาะกำบังไง ตอนนี้มีเรือในแมปนี้ประมาณหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองลำ เรือที่เราจะจัดการก็คือเรือเอ่อ ไอพวกเรือลาดตระเวน เราจะไม่สู้เรือพิฆาตฝั่งมัน ซึ่งว่ากูไม่เคยทิ้งตอร์ปิโดโดนเรือพิฆาตมันสักลำเลย และคือกูมากับเพื่อนแล้ว เพื่อนกูโดนลุมตีนอ่ะ <laughs> ไอ้เพื่อนกูโดนลุมตีนกูคิดผิดแล้วมากับเพื่อนอ่ะ ไปละ ไปแล้วจ้าเดี๋ยวขอยิงลำนี้ก่อน เฮ้ยกูไปเอาลำนี้ได้ว่า สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วตอนนี้คือ สามสิบเจ็ด เค ที เอส คืออะไรวะ โอ้ยคลิปแม่งไฟไหม้เวนมันแค่ยิงนะเนี่ย คิดลบไปตั้งเกือบพัน ไม่เกือบหรอกพันเลยแหละ เพื่อนเพื่อนเรา ปล่อยตอร์ปิดอไปแล้ว ยิงไปเลย สามเมตรจะโดนหรือเปล่าไอ้เชี่ยไม่น่าโดนว่ะไอ้เชี่ยแม่งเรือมันเร็วจัดเลย ถ้าเราปล่อยตอร์ปิโดนี้ไอเรือพิฆาตลำนั้นมันก็จะจบ หลบเราได้ไวมากเฮ้ยแต่มันจะพังแล้วนะมันไม่ได้จะพังหรอกมันไม่ได้ซ่อม เรือมันหรือไงวะ เฮ้ยเราจะไปทางนู้นเราจะไม่อ้อมเขาไกลเกินไป เราจะเล่นแบบมีหลักการนิดหน่อย ที่มันยิงมาว่ะมาดิเดอะแมทริกกูจุกเทียบยิงไม่โดนหรอก ยิงไม่โดนหรอกยังกระโปกเกินไปน้อง นายยังเป็น ผู้การฝึกหัดไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ <laughs> ไม่โดนไม่โดนก็เหี้ยละเหลือหกพันหนึ่ง เฮ้ยน้องใจเย็นไอ้ตอร์ปิโดใครอะ ที่ตอร์ปิโดมัน ไม่โดนหรอก กลัวลำนี้ก็เลยเหี้ยแม่งห้าวตีหนอ หืม ห้าวตีหนอ กูดิฟปล่อยตอร์ปิโดปล่อยไปแล้ว โดน เต็มเต็ม ลาก่อนไอ้น้องรักเชียร์แล้วกูก็จะระเบิดบรรลัยแล้วเพื่อนเราจะคิดถึงพวกนายเราขอลาไปก่อนเพราะเราจะระเบิดอยู่แล้ว บาย บาย เราจะใช้ตามแผนการเดิมที่เราเล่นกับตาที่แล้ว เอ่อเราจะตามเรือพิฆาตของเพื่อนเราไป เพื่อที่มันบังส้นตีนให้เราแล้วเราก็จะแบบปลอดภัย เพราะเป็นเรือหลวงมันเป็นเรือที่บางมาก เฮ้ยเราเห็นเรือหลงเราเห็นเรือหลงตอนนี้เราเห็นเรือหลงเราจะไปทำการจมเรือมันแล้วตอนนี้เรือเราได้ชนกับเรือเพื่อนที่เรียบร้อยเพื่อนจะเบียดเรือเราใหญ่กว่านายนะ เพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ย
Generator started.
โอ้ตอนนี้เรารับตีนแทนเพื่อนเราไม่ได้เราจะไม่รับตีนแทนเพื่อน เอ้ยเรือพิฆาตมันพังเรือพิฆาตมันพังเฮ้ยตอร์ปิโดนะไอ้เหี้ยของใครวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเก็บเรือลำนู้นก่อนดีกว่ามันอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย นี่แม่งเพื่อนมึงทิ้งตอร์ปิโดใส่กูยะ เอาลำนี้ก่อนก็ได้อยู่ใกล้ดี ไฟกูไหม้อีกแล้ว no
Smoke screen set.
no พังเรือ พังงานเรือกูไปแล้วลูก กูยิงตอร์ปิโดยังไงโอ้แม่เจ้าเราได้พีชีแน่เลย ดูจากสภาพ เอาเชี่ยพังเฉย เอามันพังงี้เราก็ กูเกือบตายโอเคเราจะเอาเรือลำนี้แล้วกัน เดี๋ยว ถ้าเราเรือลำนี้เดี๋ยวเราต้องหาเอ่อ position ดีๆก่อน ทิ้งไปเลยตอร์ปิโด ตอร์ปิโดใครวะ เอ้ยของเพื่อนน่าจะโดนของเราน่าจะโดนเดี๋ยวเราจะเอาแต่ลำนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยของเพื่อนไม่โดนว่ะแต่ของเราไม่แน่ ของเราไม่แน่ตอนกูดิฟเรือเล่นแล้วเนี่ย เที่ยวเราโดนแค่อันเดียว โถ่เว้ย เชี่ยตอนนี้กูอยู่หน้าเรือมาเลยเวนเอ้ย ถ้ากูโดนยิงนี่กูตายห่าแน่ ผู้การเรือกูจะตายแล้วเนี่ย เอ้ยเราจะเล่นแบบแผนซิกแซกให้มันงง มันจะยิงเราไม่โดน ไม่โดนก็เชียแล้วเอาตอร์ปิโดกูไปเด็ก ฮือฮือ บึ้ม เชียตอนนี้กูก็จะเดทเหมือนกันว่ะบรรลัยละ เชียเหลือสองพันเป็ด เรือพิฆาตกูจะไปอีกลำไล่เวน นี่กูเพิ่งถอยเรือมาใหม่นะเฮ้ย เฮ้ยมึงยิงทำไม ไม่ไม่พร้อมที่จะสู้ไม่พร้อม ไม่พร้อมโดนไม่เดียวกูก็แตกแล้ว เราต้องการหลบ เราต้องการหลบแบบโดยด่วน
Engine boost deactivated.
ไม่ต้องยิง ไม่ดูกูเลี้ยวดูกูหลบดูกูหลบ กูจะเอามึงให้ได้อ่ะไอ้สัตว์วันเนี้ย เอ้ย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 ไม่โดนนายงอนหัดเกินไปนะ จังหวะนี้แหละ เราจะสวนมันด้วยตอร์ปิโด นายกล้วยทอดของฉันไปกินซะ เอ้ยมีคนยิงเราจากด้านหลัง โอ้แม่เจ้าเราเกือบแตก เราได้แตกแน่ๆ เฮ้ยเนี่ยแหละแตกของแท้เลย ปิดชีพ เรามาลุ้นกันว่าจะโดนมันหรือเปล่า โดนโดนสองลูกมึงเอ้ยไม่เจ็บก็ให้มันรู้ไป เชี่ยโดนตอร์ปิโดเพื่อนแน่มึง บุ่มไม่ไม่โดนเว้ย เชี่ยไม่โดนได้ไงวะ มึงโดนปืนใหญ่เพื่อนตายห่าแน่ โดนปืนใหญ่กูไอ้เชี่ย เชี่ยตอร์ปิโด
Torpedoes to port.
กูหลบไม่ได้เอ้าไอ้เชี่ยไม่โดนได้ไงวะนะ
Torpedoes to stern.
ไปแล้วกูพังตัวแล้วไปแล้วบ๊ายบายที่ตรงนู้นเยอะแบบเยอะจัดเลย เราจะปล่อยตอร์ปิโดตรงนี้น่าจะโดนภูเขา
Engine boost deactivated.
เชี่ยแล้วกูขี่แบบแหลมจัดเลย
Screen set.
เชี่ยลืมมึงก็บางให้โดนนะไอ้เชี่ยมีสิทธิ์โดนนั่นน่ะ เดี๋ยวมึงเอาอีกลูกไปสัตว์ เจอกูแน่มึง เชี่ยกูขี่แหลมโคตรแหลมเลย เอาไม่โดนเฉยงงว่ะแม่งไปแล้วอ้อมภูเขาแล้วรอบหนึ่ง น้องยิงไป เชี่ยกูชนเกาะ กูติดเกาะกูติดเกาะ กูขี่ติดเกาะไอ้เหี้ย เอ้ยโดนเอาเราฆ่าไปแล้วหนึ่งลำ สวยดิ เชี่ยกลับไปตั้งหลักก่อนไม่ไม่ได้ ไอ้ลำนี้แม่งก็แหลมไปกับเราอ่ะแม่งไม่ได้ละ เราจะกลับกลับไปสู้เราจะกลับไปสู้ ปล่อยสี่ลูก แล้วกูก็จะไปหลบหลังเขานี่เหมือนเดิม เฮ้ยหักหลบว่ะเยลโล่แม่งรู้ทันหรอไม่ชอบนะพวกรู้ทันอ่ะ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ มึงก็หยุดยิงกูได้แล้วมึงก็ดูสภาพเรือกูด้วยเวน เฮ้ยมันจะระเบิดแล้ว เอาแม่งระเบิดดีเพื่อน เอาแม่งระเบิดก่อนกูที่จะระเบิด เพื่อนยิงมันอีกนิดเดียว เพื่อน กูจุกกูจุกมาสเตอร์กูจุกโดนตอร์ปิโดกู เรียบร้อยโดนเม็ดหนึ่ง
Enemy cruiser destroyed.
จัดไปลำหนึ่ง เชิดสภาพเรือกูไม่ไม่เหมาะการรบแล้วกูไปก็ได้
Smoke screen set.
ถึงจะลบไปมันก็ไม่ทันแล้วล่ะมั้ง เฮ้ยหลบได้เหรอเย็นลูก คิดไม่ได้กูกลับไปเอามึงก่อน คิดกูก็แหลมเกินแล้วดูเลือดดิ ผมมีสิทธิ์ไม่รอดสูง ผมอาจจะเดสมอลเล่ในไม่ช้าแหละ ผมต้องขี่แบบเอ่อมีหลักการ จังหวะนี้หลบหลบซ้ายหลบขวา หลบโอ้ยคิดโดนหน้าเรือกูกูต้องรีบทิ้งตอร์ปิโดก่อนที่เรือจะระเบิดโอ้แม่เจ้า ไปแล้วไปแล้วมันต้องยิงมึงก็จะระเบิดแล้ว มึงกูตายอีกแล้ว ไอ้ขี้ช็อตนี้ไอ้ขี้ช็อตนี้โดนสามลูก ไม่สองลูกสามลูกเรียบร้อย
Enemy battleship destroyed.
กูทำให้เพื่อนภูมิใจอีกนานเลย